อันนี้เป็น
อะไร
ของเคล็ด
คือเพิ่งเพิ่งจะเพิ่งจะเจอไม่ใช่อะไรหรอก เพราะว่าหามาอยู่
อืมค่ะ
แต่ปกติแล้วเนี่ยถ้าเราไม่ไปเข้าไอ้พวกร้านที่เขาของเก่าของเดิมเนี่ย มันจะไม่เห็น
อืม
ลักษณะเนี้ยเป็นวิชาอาถรรพ์แบบเหมือนอย่างที่อาจารย์สั่งเขียงกับ
กับ
เหมือนกับอีโต้
เขียงกับอีโต้หรือไม่ก็ครกกระสาก
เขียงอีโต้ไง เออ มันก็จะเป็นเนี่ยวิชาประมาณเนี้ย
อืม
ที่ที่แบบแปลกๆแต่แรง
อืม
ซึ่งอันเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเผื่อสามารถไปหาจากที่แบบเขา
ทำ
เขาใช้
ใช้ทำจริงๆเออทำจริงๆแล้วต้องแบบ
จริงๆ อ๋อค่ะ
ร้านดัง
ร้านดังๆขายดีแต่ถ้าเป็นพวกนั้นน่ะเขาก็จะเป็นของตั้งแต่โบราณซึ่งเขาก็จะหวงอีก
เครื่องแล้ว
แล้วอันนี้
อ๋อ
เออ
เขาเอาไว้ทำอะไร
อันนี้เขาไว้สำหรับปั๊มปั๊มหน้าของขนม
ขนม
ๆเปียะ
อ๋อ
แม่พิมพ์แม่พิมพ์
อืม
เป็นแม่พิมพ์
ขนมเปี๊ยะ
ซึ่ง
ขนม
ซึ่งไอ้หน้าของขนมเนี่ยที่ปั๊มเนี่ยมันจะเป็นเทศกาลและถือว่ามันมีความเป็นมีความเป็นมงคลเป็นขนมมงคลอ่าเพราะฉะนั้นเวลาที่เขาใช้ไปเรื่อยๆมันจะมี
มีความมงคล
มีความเป็นมงคลและมีพลังหรือไม่ก็คือเนี่ยเราได้มาเราก็เอามาแบบล้างพลังประจุพลังแล้วก็เอาเข้าไปเก็บในตู้เซฟมันจะเป็นอุปกรณ์อีกอันหนึ่ง
มันไม่ต้องเป็นคู่ก็ได้ใช่ไหม
ซึ่ง ไม่ต้องไม่แต่ละตัวแต่ละตัวแต่ละความหมายอ่ามันก็จะมีอ่ารุ่งเรืองการเงินอ่าสุขภาพความสุขอย่างนี้ซึ่งซึ่งอันเนี้ยมันเขาเปรียบเสมือนว่าเราสามารถปั๊มเงินปั๊มทองปั๊มความสุขผลิตขึ้นได้เองเพราะฉะนั้นเขาจะหวงมากถึงจะต้องเอาไปเอาไปเก็บในในเซฟสมัยก่อนเหมือนอย่าง
อ๋อค่ะ ออกแบบได้หมด
อืม
ที่เราเอ่อเอาโลงศพเข้าไปเก็บ
อืมค่ะ
นั่นน่ะเป็นเป็นวิชาเหมาซานแบบเดียวกันกับกับโลงศพ
อืม
พอดีพอดีโอ้โหเป็นสิบปีเลยเนี่ยเพิ่งจะเจอครั้งแรกเลยอ่ะที่
ครัง
แล้วก็ไม่รู้ว่าคนสมัยนี้เขาใช้อะไร
ที่
เขาเขาใช้ถ้าเกิดว่าเป็นโรงงานใหญ่เขาก็ใช้ตัวพิมพ์เขาก็ใช้เครื่อง
เขาเขาปั๊ม ปั๊มขนมไงแล้วปาดงี้ไง
ขนมไหว้พระจันทร์นะฮะที่พับ
เออ
แต่ว่าถ้าเป็นสมัยนี้
นิ้ว
ไม่สมัยเนี้ย
บางทีเขาก็จะเป็นพิมพ์ที่เป็นตาอื่นแล้วมันจะไม่ใช่พิมพ์แบบนี้
มันก็แบบ
แบบนี้แล้วอันนี้
แล้วค่ะ
ไม่มีพิมพ์แบบนี้
โบราณ
ใช่
โบราณก็ต้องเป็นจังหวะด้วยอ่ะคือเขาจะให้ใช้วิชา
ค่ะ
เออไปเจอพอดี
นี่ต้องบอกว่าอาจารย์นำมาส่วนหนึ่งนะฝากลูกศิษย์ที่จะโชคดีไปบูชาห้องเคล็ดทันเพราะเพราะได้มาไม่เยอะ
อืม
วันนี้ยังนะวันนี้ยัง
อาจารย์ได้ ใช่ใช่ใช่แต่ว่า
นู่นน่าจะวันน่าจะวันที่สอน
ยังยังไม่ได้แกะออกจากแพ็คนะ
ค่ะ
วันที่สอน
น่าน่าน่าจะวันที่สองน่าจะเป็นไปได้
เออเออเออ
แล้วส่วนอันนี้ก็
ใครจะโชคดีก็ไม่รู้
อันนี้ก็เนี่ย
อันนี้ต้องให้ดูนิดหนึ่งอันนี้
ค่ะ
อ่า
สำคัญ
อันนี้อาจารย์ใกล้
อ่าเป็นยันนะครับที่
ๆค่ะ
อืม
อาจารย์ออกแบบ
อืม
แต่ความสำคัญอยู่นี่
อักขระของวิชาสุวรรณภูมิ
<laughs> นี่ อ่าเป็นวิชาสุวรรณภูมิซึ่งนับตั้งแต่นับตั้งแต่ทำเสร็จอาจารย์ก็ ถ้าใช้เป็นภาษาเราก็คือนั่งประจุพลังหรือนั่งปลก สามเดือนไตรมาส
นี่ก็เพิ่งพ้นสงกรานต์วันสำคัญก็เลยออกมา
อ่า ไตรมาส ก็คือเนี่ยวันเกิดเนี่ย
ค่ะ งานที่จะจัดสวดนพเคราะห์และพานยักษ์นะคะ
ที่ ใช่ใช่ใช่ก็ถือโอกาสให้ไปเลยซึ่งอันเนี้ยจะคุ้มครองได้เป็นลักษณะเดียวกันกับเมื่อตอนยุคเจ็ด ที่ขึ้น ยุคยุคแปด
ขึ้นยุคแปดแล้วท่านอาจารย์แจกยันกงล้ออัศนี
อาจารย์ยันยันกงล้ออัศนี
นะนี่ถือว่าเป็นยันประจำยุคเก้าของอาจารย์นะครับ
ใช่ไหม อ่า
อืม
กงล้ออัศนีเป็นยันยันประจำยุคแปด
ค่ะ
อันนี้เป็นยันประจำยุคเก้าแต่ว่าที่ทำเล็กแค่นี้เพราะว่าต้องการให้ ติดตัวได้
ครับ
จะได้แบบพ้น พ้นทุกอย่าง
ค่ะ
เพราะว่ายุคนี้นี่ <laughs> ปัญหาคือ มันไม่มากับมาถึงบ้านมันมาถึงตัวเลย
ก็
<laughs> เพราะนั้นก็แค่นี้เอาไปซีลกัน
คนที่จะมีโอกาสได้คือผู้ที่ไปร่วมงาน
คนที่ไปร่วมงาน
ใช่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 
นะคะ ร่วมงานในวันที่ สิบสาม สิบสี่พฤษภาคมนี้นะคะ
ใช่ เออมันมี limit ที่ที่ที่จะทำ
ไม่แจกทั่วไปนะ ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างก็คือปลกไปแล้วเนี่ย มันแค่พันกว่าใบเอง
อืม
<laughs>
ครับ
อืม
มีประมาณไม่เกินพันห้า
อืมคืออันนี้ รุ่นนี้นี่แจกลูกศิษย์จริงๆลูกศิษย์ที่ตั้งใจจริงๆ
ครับ
เอ่อถึงเพิ่งจะ บอกเป็นทางการ
ค่ะ
เนี่ยอันนี้ นะเพราะว่าไปอยู่กับคนที่ไม่สนใจไปอยู่คนที่สักแต่ว่าได้ไปมันมัน ใจมันไม่ให้
ครับหมายเลขนี้เดียวนะครับพกติดตัวได้ตลอดเวลาเอาไปใส่หลังโทรศัพท์ก็ได้แต่ว่าที่สำคัญคือ
ก็ พก พกติดตัวแล้วก็ควรจะสวดใช่ไหมคะ
มีบทสวด
ค่ะ
มีบทสวดอยู่ตรงนี้
สำคัญคือหายแล้วไม่มีใหม่แค่นั้นนะ
ไม่มี
อ่า ถูกต้องทดแทนไม่ได้นะจ๊ะ
ไม่มี ไม่
ไม่ต้องขอเพิ่มแล้วนะจ๊ะ
ไม่ไม่มีสต็อกที่อาจารย์อาจารย์ให้วันนั้นให้ให้ให้รอนเอาไปหมดแล้ว
อ่ะ ใช่ค่ะ แล้วไม่ต้องมาขอนอกรอบไม่มีนะคะท่านใดที่ไม่ได้ไปร่วมงานก็คือถือว่าไม่มีวาสนาละกันค่ะ
ไม่มี อืมอาจารย์ไม่เก็บ
ค่ะ
แล้ว
คนต่างประเทศอะ
อ่ารอนเก็บไว้ให้ซะหน่อย
<laughs>
ได้ครับ
แน่
เออ
ใจดีอีกแล้ว โอเคค่ะ แหม ขอบพระคุณท่านอาจารย์นะคะ
อืม
ท่านอาจารย์บอกว่านี่เป็นเรื่องบังเอิญเวลาจะได้ใช้ทำเคล็ดแบบไหนก็จะมีโอกาสไปพบเคล็ดแบบนั้นนะคะ
อืม ใช่
ตอน ตอนที่ท่านอาจารย์ถือมาเนี่ย ตอนที่ท่านอาจารย์ไปเจอแล้วท่านอาจารย์บอก เออ นี่ไง นี่ไง เจอแล้ว เจอแล้ว ได้แล้ว มาแล้ว ท่านอาจารย์ดีใจมากเลยนะคะ
โอ้โหเป็นสิบเป็นสิบปีสิบยี่สิบปีแบบมันหาไม่ได้
เออ ค่ะ อืม นั่นแหละ นั่นแหละนะคะ
เออ
ถึงบอก
มันหาไม่ได้ก็เราก็ไม่รู้จะทำไงมันไม่มีอุปกรณ์อ่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เออเหมือนสมัยก่อนเนี่ยโลงศพเนี่ยหา
ก็ไปขอ
ค่ะ
มาได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะลูกศิษย์ก็ไม่ได้ทำทุกคนใช่ไหม
เออ เดี๋ยว เดี๋ยวลงศพเนี่ยไม่แน่นะคะ อาจจะ ท่านอาจารย์อาจจะมีโอกาสให้ลูกศิษย์ได้ทำเคล็ดอีกครั้งหนึ่งนะ <laughs> แหม
โหแล้วอาจารย์ต้องมานั่ง ทำอันต่ออัน ไม่มันต้องเอาเอา
นะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เอาไป ทำพิธีอันต่ออันไง
ใช่ เพราะว่าตอนตอนนั้นคืออาจารย์ อาจารย์ค่อยต้องจดทุกคนที่ส่งให้ไป
ใช่ใช่
อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะแต่ว่าด้วยความเป็นห่วงลูกศิษย์เนอะ
อืม
<laughs> อ่ะ วันนี้นะคะ ขอบพระคุณท่านอาจารย์ค่ะ
เอออ่าโอเค
อ่ะมาแล้วไป
แทบจะรับเลย
พี่นัทไป
ไม่
ยังไม่ได้เลย
ไม่มีใครได้เลยฮะ
ให้ทีมงานได้ก่อน
ยังไม่มีใครได้เลย
ไม่มีใครได้เลยอุ้ยมา
ถ้าเป็นศิษย์เก่าจะรู้ยันอาจารย์นี่แบบ
เออ
มหัศจรรย์แค่ไหน
โอ้โหนี่ลำบากนี่นั่งเหมือนเกาหลีนี่
ได้เหรอ
อืม นั่งยังไงเนี่ย
เอาเอา
อ๋อต้องยกข้างหนึ่ง
ทำไมอะ
อ๋อ
ลมเย็นเลย
ลมเย็น
ได้ นั่งลงลูกนั่งลง
อ่า ครับ